สื่อนอกจัดอันดับไทยติดด้วยเปิดรายชื่อ สิบ ประเทศมีแชมป์มวยโลกมากที่สุด World Population Review เว็บไซต์ที่รวบรวมสถิติข้อมูลต่างๆทั่วโลกได้สรุปอันดับประเทศที่มีนักมวยสามารถครองแชมป์โลกนับเฉพาะ สี่ สถาบันหลักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยประเทศที่ครองความเป็นหนึ่งในตอนนี้ก็คือสหรัฐอเมริกาที่มีแชมป์มวยโลกมากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คนอันดับสองเม็กซิโกมีแชมป์โลก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนและอันดับสามสหราชอาณาจักรมีแชมป์โลก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนขณะที่ประเทศไทยอยู่อันดับเจ็ดของโลกด้วยการมีแชมป์โลกรวมทั้งหมด ห้าสิบ คนถือเป็นชาติอันดับสามของเอเชียเป็นรองญี่ปุ่นที่มีแชมป์โลก เก้าสิบสาม คนและเกาหลีใต้ที่มีแชมป์ หกสิบเอ็ด คนสำหรับอันดับ สิบ ประเทศที่ครองแชมป์โลกมวยสากลมากที่สุดนับเฉพาะ สี่ สถาบันประกอบด้วยสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี สมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ องค์กรมวยโลก ดับเบิลยู บี โอ และสหพันธ์มวยนานาชาติ ไอ บี เอฟ สิบ อันดับประเทศที่มีแชมป์มวยโลกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ หนึ่ง สหรัฐอเมริกา สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คน สอง เม็กซิโก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน สาม สหราชอาณาจักร หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน สี่ ญี่ปุ่น เก้าสิบสาม คน ห้า เปอร์โตริโก หกสิบแปด คน หก เกาหลีใต้ หกสิบเอ็ด คน เจ็ด ไทย ห้าสิบ คน แปด ฟิลิปปินส์ สี่สิบหก คน เก้า เวเนซุเอลา สี่สิบ คน สิบ โคลอมเบีย สามสิบเก้า คน